สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ สำหรับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการแข่งขันนัดที่ 2 ของฤดูกาลกันแล้ว ซึ่งในนัดเปิดสนามของฤดูกาลเมื่อสัปดาห์ก่อน บรรดาทีมลุ้นแชมป์หลาย ๆ ทีมต่างก็เก็บผลการแข่งขันได้ตามเป้า ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คโปรแกรมการแข่งขันและอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูสรุปตารางคะแนนหลังผ่านนัดแรกของฤดูกาลกันครับ ซึ่งก็มี 8 ทีมที่สามารถเก็บ 3 คะแนนได้ในนัดเปิดสนาม ซึ่งได้แก่จ่าฝูงไบรตัน ตามมาด้วยอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ แอสตันวิลล่า เบรนท์ฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ และเรามาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ โดยทีมที่ยังไม่สามารถเก็บคะแนนในนัดเปิดสนามได้ ได้แก่คริสตัลพาเลส เวสต์แฮมยูไนเต็ด ฟูแล่ม เซาท์แฮมป์ตัน เชลซี อิปสวิชทาวน์ วูฟแฮมป์ตัน และเอฟเวอร์ตันครับ และเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันนัดที่ 2 ของสัปดาห์นี้กันครับ โดยจะเริ่มที่ช่วงเย็นวันเสาร์เวลา 18:30 น.ซึ่งจะเป็นการพบกันของจ่าฝูงไบรตันจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนคู่ต่อมาจะเริ่มลงเล่นเวลา 21 นาฬิกาตรง โดยจะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์จะพบกับเอฟเวอร์ตัน และอีกคู่จะเป็นคริสตัลพาเลสจะพบกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ มาที่คู่ต่อมาครับ ซึ่งจะเป็นการพบกันของฟูแล่มจะเปิดบ้านพบกับทางเลสเตอร์ซิตี้ และอีกคู่จะเป็นแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับทีมน้องใหม่ อย่างอิปสวิชทาวน์ครับ คู่ต่อมาครับจะเป็นเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ และคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์จะเริ่มลงเล่นเวลา 23:30 น.ซึ่งจะเป็นบิ๊กแมตช์ระหว่างแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับ มากันที่โปรแกรมของคืนวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม ก็จะมีโปรแกรมลงแข่งขันกันอีก 3 คู่ครับ โดยคู่เวลา 2 ทุ่มจะเป็น AFC บอร์นมัธจะเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลและวูฟแฮมป์ตันจะพบกับทางสิงห์บลูเชลซี และคู่สุดท้ายของสัปดาห์จะลงเล่นเวลา 22:30 น.ซึ่งจะเป็นการพบกันของหงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับ และนี่คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่จะลงแข่งขันกันในสุดสัปดาห์นี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ